ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ความทรงจำของสร้อยข้อมือ หนึ่ง รายการเรียลลิตี้ในภาคแรกนั้นออกมาค่อนข้างดีทีเดียวโมชื่อวินทำได้ดีมากในรายการเรียลลิตี้ รายการเรียลลิตี้ได้ทำการทดสอบสติปัญญาของแขกรับเชิญและความสามารถในการเอาชีวิตรอดในป่า ประสิทธิภาพของโมชื่อวินในด้านนี้ดีกว่าแขกรับเชิญคนอื่นมาก ความยากลำบากและทักษะชีวิตทั้งหมดที่เธอได้เรียนรู้เมื่อตอนเป็นเด็กกับแม่เธอได้มีประโยชน์ในเวลานี้ ตั้งแต่การเลือกอุปกรณ์ก่อนเริ่มไปจนถึงทักษะการเอาตัวรอดในถิ่นทุรกันดารการทำอาหารไปจนถึงการไขปริศนาที่เตรียมไว้โมชื่อวินเก่งในทุกเรื่อง ดังนั้นเธอจึงดึงดูดแฟนๆจำนวนมากและความนิยมเธอก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก ด้วยเรตติ้งนี้โมชื่อวินจะอยู่ในอันดับต้นๆของนักแสดงในไม่ช้าเธอถูกกำหนดให้มีอนาคตที่ดี ในทางกลับกันเจียนอยู่หมินกำลังทุกข์ระทม แม้ว่าเขาจะไม่ได้แสดงได้แย่ขนาดนั้นแต่เขาก็ไม่ใช่นักแสดงที่โดดเด่นในรายการเรียลลิตี้อย่างไรก็ตาม บุคลิกที่ตรงไปตรงมาและกล้ามหน้าท้องของเขายังคงทำให้แฟนๆของเขาส่งเสียงร้องด้วยความตื่นเต้น กระแสตอบรับจากแฟนๆเขาดีมากจนผู้จัดการชื่นชม อย่างไรก็ตามเจียนอยู่หมินไม่พอใจกับสิ่งนี้เขาไม่อยากแพ้นั่นจะเป็นความอัปยศ หากเรากำลังเล่นเกมเราย่อมต้องการที่จะชนะจะมีความหมายอะไรหากว่าพ่ายแพ้ พี่ใหญ่ใจเย็นใจเย็นผู้ชมตอบสนองกับพี่เป็นอย่างดีพวกเขาชอบพี่อย่างที่พี่เป็นเจียนอยู่เจียพูดกับเจียนอยู่หมิน ไม่ฉันต้องการชนะเจียนอยู่หมินตอบกลับเขาไม่ต้องการให้ประสิทธิภาพของตัวเองในรายการเรียลลิตี้เหมือนเดิมในสัปดาห์ที่สองนี่ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เขาต้องการ แต่พี่ใหญ่พี่ไม่มีความได้เปรียบในด้าน ไอ คิว นอกจากนี้พี่ก็ยังไม่มีทักษะชีวิตด้วยเจียนอยู่เจียพูดกับพี่ชายเขาเขาให้ความเห็นอย่างโหดเหี้ยม พี่ชายเขาได้เปรียบในด้านรูปร่างหน้าตาทั้งยังมีความสามารถด้านการร้องและเต้นอีกด้วย เจียนอยู่หมินไม่สนใจน้องชายของตัวเองกลับกันเขาพูดว่าในภาคต่อไปพวกเขาต้องการให้เราพาสมาชิกในครอบครัวไปด้วยฉันอยากพาคนที่มี ไอ คิว สูงไป โอพี่วางแผนที่จะพาผมไปเหรอแต่ผมไม่ว่างหรอกนะ หือแกคิดอะไรอยู่ใครจะพาแกไปว่าแกมี ไอ คิว สูงกว่าฉันไหมแน่นอนว่าไม่ฉันกำลังคิดจะพาพี่รองของแกไป เดี๋ยวก่อนแต่เขาไม่อยู่ที่นี่จะโทรบอกเขาให้กลับมาไหม เอออาจจะเขาได้รับรางวัลจากกบมากมายในทางทฤษฎีแล้วเขาน่าจะสามารถเข้าร่วมรายการนี้เพื่อเพิ่มความนิยมได้เหมือนกัน ดังนั้นเจียนอยู่หมินจึงโทรไปหาน้องรองของเขาเจียนอยู่โป ในโทรศัพท์เสียงของเจียนยูโปนั้นเบาและราบเรียบเช่นเคย ฉันขอโทษช่วงนี้ฉันไม่ว่าง เอาล่ะถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่รบกวนนายแล้ว เจียนยูหมินไม่ได้พยายามสนทนาต่อกับเจียนยูโปถ้าอีกฝ่ายไม่มีเวลาก็ไม่จำเป็นต้องยืนกรานหลังจากพูดคุยอีกสองสามคำเขาก็วางสาย อย่างไรก็ตามเจียนยูโปซึ่งควรจะอยู่ในเมืองอื่นกลับอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองเหิงหยวนในขณะนั้น เขายืนอยู่ตรงหน้าต่างสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสของโรงแรมเขาเพิ่งอาบน้ำขณะที่พี่ชายเรียกเขาอย่างกระทันหันนั้นเขายังไม่มีโอกาสได้สวมเสื้อ แสงส่องต้องบนหลังของเขาเห็นรอยไม่อย่างชัดเจน เจียนยูโปหยิบสร้อยลูกปัดที่เขาถอดออกก่อนจะอาบน้ำใส่กลับไปบนข้อมือ นิ้วหัวแม่มือเขามักจะปัดไปบนลูกปัดที่แตกต่างกัน มีภาพแวบหนึ่งจากเมื่อนานมาแล้วโผล่ขึ้นมา ในช่วงบ่ายของฤดูใบไม้ผลิที่แดดจ้าในลานบ้านตระกูลเจียนดวงอาทิตย์ส่องแสงผ่านต้นไม้เกิดเป็นช่องเงาบนพื้นดิน มีเด็กหนุ่มรูปงามนั่งอยู่บนพื้นหญ้าหันหลังพิงโคนต้นไม้ เด็กชายถือหนังสือหนาหนักไว้ในมือ จากระยะไกลเด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาเธอทำปากยื่นก่อนจะพูดว่า พี่ชายอยู่โปเห็นผ้าคาดผมของฉันไหมมันเป็นผ้าคาดผมที่ฉันชอบมีลูกปัดกระต่ายสองสามเม็ดบนผ้าคาดผมนั้น ผมของเด็กหญิงตัวเล็กๆนั้นสยายคลี่อยู่บนไหล่ของเธอ ปากของเธออ้าค้างเล็กน้อยดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีความสุขอยู่บ้าง ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสองความทรงจำของสร้อยข้อมือ สอง ไม่เจียนยูโปตอบกลับเจียนยูโปเป็นวัยรุ่นอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเสียงเขาดูแก่และห้าวเกินไปสำหรับอายุของเขาอยู่บ้าง อาไม่เป็นไรเด็กหญิงตอบเธอดูผิดหวังเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำตอบดังกล่าว เด็กหญิงตัวเล็กๆหันหน้าจากไปแต่ว่าเธอก็ได้ลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็หันกลับมาอีกครั้งพี่ชายอยู่โปมาเล่นกับฉันไหมอย่าอ่านหนังสือหนังสือเลยหนังสือไม่สนุก ฉันไม่ต้องการเล่นเจียนยูโปตอบกลับใบหน้าเขาไร้อารมณ์ อาก็ได้เด็กหญิงตัวน้อยเม้มปากด้วยความผิดหวังก่อนจะวิ่งหนีไปอีกครั้ง หลังจากที่เด็กหญิงจากไปเด็กชายก็เงยหน้าขึ้นเขาจ้องไปที่เด็กหญิงตัวเล็กๆที่กำลังวิ่งอย่างมีความสุขในระยะไกล จากนั้นดวงตาของเขาก็จับจ้องลงมองหนังสือในมือที่นั่นมีผ้าคาดผมของเด็กหญิงตัวเล็กๆพร้อมกับลูกปัดกระต่ายอยู่ที่ฝ่ามือซ้ายเขา เสียงกริ่งที่ประตูขัดจังหวะความคิดของเจียนยูโป เจียนยูโปปลดล็อกประตูด้วยรีโมทคอนโทรลเพื่อให้คนเข้ามาได้ ผู้หญิงที่แต่งตัวดีเข้ามาทางประตู เธอมีข้อมูลกองใหญ่อยู่ในมือ บอสนี่คือข้อมูลที่คุณต้องการนอกจากนี้ความลับภายในของตระกูลเจียนที่คุณมีอยู่ในมือก็ได้เปิดเผยแก่คู่แข่งแล้วนี่น่าจะสร้างความเสียหายให้กับธุรกิจของตระกูลเจียน ผู้หญิงคนนั้นรายงานเรื่องทั้งหมดในลักษณะที่เป็นทางการเธอไม่ได้มองไปที่อื่นเธอจ้องมองไปที่เจียนยูโป นอกจากนี้ตามคำแนะนำของแม่ของคุณเราได้มอบทรัพยากรที่ดีที่สุดให้กับเด็กผู้หญิงที่ชื่อโมชีวินแล้วหลักฐานการขโมยของแม่โมชีวินก็ถูกทำลายไปแล้วเช่นเดียวกัน เข้าใจแล้วจับตาดูเจียนหยุนเฉิงต่อไปเจียนยูโปตอบกลับสีหน้าเขาเย็นชาพอกับน้ำเสียงของเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากเจียนยูโปได้แม้แต่นิดเดียว ค่ะบอส จากนั้นผู้ช่วยหญิงก็ออกจากห้องไป เจียนยูโปหยิบข้อมูลที่ถูกทิ้งไว้บนโต๊ะแล้วเปิดดู เงามืดผ่านไปบนใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกของเขา ในที่สุดเจียนยูหมินก็เข้าหาเจียนอีหลิงเขาขอให้เธอไปกับเขาในส่วนที่สองของรายการเรียลลิตี้โชว์ เจียนยูหมินตามหาเจียนอีหลิงไม่เพียงเพราะเขาสนใจ ไอ คิว ของเจียนอีหลิงเท่านั้น แต่เป็นเพราะเขาจะสามารถใช้เวลาตามลำพังกับน้องสาวของเขาในช่วงสุดสัปดาห์ได้ ตั้งแต่เจียนหยุนโม่กลับจากต่างประเทศผู้ชายคนนั้นได้ขโมยวันหยุดสุดสัปดาห์ของเจียนอีหลิงไปจนหมด พวกเขาสองคนต่างพากันอยู่บ้านทำการทดลองทำวิจัยเชิงวิชาการหรือไม่ก็อยู่ในเรือนกระจกของปู่เจียนปลูกดอกไม้และศึกษาพืชด้วยกัน ไม่มีใครสามารถเข้าไปยุ่งกับพวกเขาได้ แม้ว่าเจียนอยู่หมินจะกลับไปที่บ้านเก่าตระกูลเจียนในวันหยุดสุดสัปดาห์เขาก็ไม่สามารถดึงความสนใจจากน้องสาวได้ อย่างไรก็ตามมันจะแตกต่างออกไปถ้าเจียนอีหลิงมากับเขาในรายการเรียลลิตี้ เพียงแค่ความคิดที่จะเอาชีวิตรอดร่วมกันในพงไพรและไขปริศนาด้วยกันนั้นน่าตื่นเต้นมากสำหรับเจียนยูหมิน ต้องใช้การเกลี้ยกล่อมและยืนกรานอย่างไร้ยางอายมากมายก่อนที่เจียนอีหลิงจะตกลงในที่สุดนอกจากนี้เขายังต้องโน้มน้าวย่าเจียนให้ขอร้องเจียนอีหลิงด้วยเช่นเดียวกัน ย่าเจียนเต็มใจช่วยเจียนยูหมินเพราะเธอก็เป็นแฟนรายการเรียลลิตี้เช่นเดียวกัน เธอได้ดูออกอากาศภาคแรกกับปู่เจียน ตอนแรกเธอดูรายการเรียลลิตี้เพราะหลานชายเธออย่างไรก็ตามในขณะที่ปู่เจียนบ่นเกี่ยวกับความโง่เขลาของหลานชายตลอดเวลานั้นย่าเจียนก็หัวเราะออกมา มันค่อนข้างตลกที่ได้ดูเจียนอยู่หมินทำผิดพลาดมากมาย เพื่อนของย่าเจียนก็ดูรายการเรียลลิตี้เช่นเดียวกันหลังจากดูภาคก่อนหน้านี้แล้วพวกเธอก็พากันพูดติดตลกเกี่ยวกับเซี่ยหมินอยู่ช่างเป็นเด็กที่ตรงไปตรงมาและเรียบง่ายจริงๆและด้วยเหตุนี้ย่าเจียนจึงตั้งตารอที่จะได้เห็นว่าที่รักของเธอจะแสดงในรายการเรียลลิตี้อย่างไร ย่าเจียนไม่ได้กังวลว่าโม่ชือวินจะอยู่ในรายการเดียวกันนักผู้เข้าร่วมรายการสามารถเลือกเส้นทางเดินทางเองได้ ดังนั้นจึงไม่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เข้าร่วมรายการมากนัก ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่ได้ทำผิดอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องจงใจหลีกเลี่ยงโม่ชือวิน หลังจากที่เจียนอีหลิงยอมรับคำขอของเจียนยูหมินแล้วเจียนยูหมินก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นเจียนยูหมินก็เริ่มอธิบายกฎของรายการเรียลลิตี้ให้เจียนอีหลิงเขาบอกเธอเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาต้องทำ ตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม เจียนอีหลิงเข้าร่วมเรียลลิตี้โชว์ การบันทึกภาคที่สองของรายการเรียลลิตี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น คราวนี้ผู้เข้าร่วมทั้งหมดถูกส่งไปยังเกาะร้าง ทุกคนมารวมกันที่ท่าเรือ มีเรือลำหนึ่งจอดอยู่ที่ท่าเรือเรือลำนี้ตั้งใจจะพาพวกเขาไปที่เกาะร้าง เจียนยูหมินและเจียนอีหลิงเป็นกลุ่มสุดท้ายที่มาถึง เมื่อพวกเขามาถึงอีกเจ็ดลุ่มก็กำลังรอพวกเขาอยู่ ในกลุ่มคนเหล่านั้นมีโม่ชีวินและแม่ของเธอโม่หุยฉิงด้วย โม่ชีวินสามารถนำโม่หุยฉิงมาที่รายการเรียลลิตี้ได้ต้องขอบคุณเหอเยี่ยนเหอเยี่ยนได้ช่วยเธอแก้ไขคดีขโมยของของโม่หุยฉิง แม้แต่โม่ชีวินก็ยังประหลาดใจที่เหอเยี่ยนมีวิธีทำลายหลักฐานการโจรกรรมที่อยู่ในความครอบครองของเจียนหยุนเฉิง นี่คือสิ่งที่โม่ชีวินไม่ได้คาดคิดมาก่อนตอนที่เธอเข้าไปหาเหอเยี่ยนในตอนแรก โม่ชีวินไม่เข้าใจว่าเหอเยี่ยนจัดการเรื่องนั้นได้อย่างไรถ้าเธอมีความสามารถขนาดนั้นทำไมเธอถึงยังถูกคนอื่นๆในตระกูลเจียนข่มเหงอยู่นานหลายปี โม่หุยฉิงชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นเจียนอีหลิง เธอแข็งเกร็งไปตามสัญชาตญาณความทรงจำของการถูกเจียนหยุนเฉิงเหยียบและถูกเวิร์นนวลสร้างความอับอายในที่สาธารณะผุดขึ้นมาในหัวในทันที โม่ชีวินจับมือแม่ของตนเองไว้เธอพยายามคลายความกังวลของแม่ ไม่เป็นไรโม่ชีวินบอกแม่ในสายตาเธอไม่มีข้อมูลใดๆที่สามารถกดดันพวกเธอได้อีกต่อไปยิ่งไปกว่านี้พวกเธอก็ไม่ใช่สาวใช้ของตระกูลเจียนอีกต่อไป ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกลัวตระกูลเจียนอีก โม่หุยฉิงพยักหน้าเธอต้องสบายดีคราวนี้เธอได้มาเป็นเพื่อนลูกสาวเข้าร่วมรายการเรียลลิตี้เธอไม่สามารถทำให้ลูกสาวอับอายต่อหน้าผู้คนมากมายได้ ลูกสาวเธอบอกว่ารายการเรียลลิตี้ต้องใช้ทักษะชีวิตมากมายนั่นเป็นสิ่งที่แม่ลูกคู่นี้ที่ได้ทำงานอย่างหนักในการไต่เต้าขึ้นไปนั้นเก่งกาจ เจียนอยู่หมินจับมือเจียนอีหลิงและยืนเงียบๆที่ท้ายแถว มีชายหนุ่มจำนวนมากในกลุ่มผู้รับเชิญคนอื่นๆเขาต้องจับตาดูพวกนั้น เจียนหยุนโม่ได้ขอให้เขาดูแลน้องสาวให้ดีเจียนอีหลิงยังเด็กอยู่ ดังนั้นถ้าลูกหมาป่าตัวใดเข้าใกล้เธอเขาจะเริ่มต้นการต่อสู้กับพวกนั้นทันที เขาไม่กลัวที่จะทะเลาะกับใครเขาไม่จำเป็นต้องแย่ไปกว่าเจียนหยุนโม่ในการต่อสู้กับคนอื่น แต่ทว่าเขากลัวจะเสียสิทธิ์ในการพาน้องสาวออกไปเล่นข้างนอกอีก ก่อนที่พวกเขาจะออกทะเลทีมงานฝ่ายผลิตได้เตรียมกระเป๋าเป้สำหรับทุกคนพวกเขาสามารถเลือกอุปกรณ์ของตนเองได้สำหรับเวลาที่พวกเขาจะใช้ชีวิตบนเกาะร้าง ทุกคนได้รับอนุญาตให้เลือกอุปกรณ์ใดก็ได้ที่พวกเขาต้องการตราบใดที่กระเป๋าเป้สามารถใส่อุปกรณ์ที่ต้องการนั้นได้ อีหลิงเอาอาหารไปกันเยอะๆนะเจียนยูหมินกล่าวเจียนยูหมินค่อนข้างศึกษามาดีสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออาหารพวกเขาสามารถทิ้งของอย่างอื่นไว้ไม่ว่าอย่างไร ในอีกสองสามวันข้างหน้าพวกเขาจำเป็นต้องมีกิน เจียนอี้หลิงส่ายหน้าเธอข้ามส่วนที่เป็นอาหารและเลือกเครื่องมือแทน เมื่อเจียนอยู่หมินเห็นอย่างนี้เขาก็ทำตามเขาเอาทุกอย่างที่อีหลิงเอาไป เจียนอีหลิงเลือกเครื่องมือขนาดเล็กจำนวนมาก เธอยังหยิบของเล็กๆน้อยเล็กน้อยมากมายซึ่งรวมไปถึงผ้ากระดาษพลาสติกสะอาดและไม้ขีดสำหรับจุดไฟ อุปกรณ์ที่โม่ชือวินและโม่หุยฉิงเลือกมีการกระจายอย่างทั่วถึงพวกเธอหยิบเครื่องมือสองสามอย่างควบคู่ไปกับเสบียงอาหารดูเหมือนว่าพวกเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเหตุฉุกเฉินใดๆการถ่ายทอดสดเริ่มต้นทันทีที่ทุกคนเลือกอุปกรณ์ของตน มีความคิดเห็นเกิดขึ้นมากมาย ในบรรดาผู้เข้าร่วมโม่ชือวินและเซี่ยหมินอยู่ได้รับความนิยมมากที่สุด เว็บดราม่าของโม่ชือวินยังคงออกอากาศอยู่ดังนั้นเธอจึงยังคงเป็นที่นิยมอย่างมาก ในทางกลับกันเซี่ยหมินอยู่เป็นสมาชิกของกลุ่มไอดอลยอดนิยมมาหลายปีแล้วนี่หมายความว่าความนิยมเขาสูงอยู่เสมอ รายการเรียลลิตี้ภาคนี้ได้รับความสนใจจากผู้ชมเนื่องจากแขกรับเชิญได้รับอนุญาตให้พาสมาชิกในครอบครัวไปด้วย นี่คือแม่โม่ชีวินเหรอแม่ของเธอดูอ่อนโยนและมีคุณธรรมมาก แม่ของโม่ชีวินดูติดดินจริงๆเธอดูเหมือนแม่ปกติเธอดูคบหาง่าย โม่ชีวินมีความสามารถและรอบรู้มากแม่ของเธอต้องยอดเยี่ยมมากเช่นเดียวกันแน่ฉันตั้งตารอดูความสามารถของพวกเธอในวันนี้ ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่แฟนๆและผู้ต่อต้าน แฟนๆของเซี่ยหมินอยู่ต่างก็อยากรู้อยากเห็นเมื่อเห็นเจียนอีหลิง ในระหว่างการสัมภาษณ์เซี่ยหมินอยู่แนะนำเจียนอีหลิงว่าเป็นน้องสาวเขาอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ระบุว่าเธอเป็นน้องสาวหรือลูกพี่ลูกน้อง ว้าวน้องสาวของเซี่ยหมินอยู่หน้าตาดีมาก คุณพระช่วยนี่หมายความว่านางเอกของ เอ็ม วี นั่นก็คือน้องสาวของเซี่ยหมินอยู่เหรอเนี่ยดูเหมือนว่าพันธุกรรมของพวกเขาจะอยู่ในระดับสุดยอด ฉันอิจฉาจังฉันอยากได้น้องสาวแบบนั้นด้วย บอกตรงๆฉันอยากมีพี่ชายแบบเซี่ยหมินอยู่ ทำไมน้องสาวเขาไม่นำอาหารไปด้วย เธอกำลังจะอดตายบนเกาะนะ ใช่แล้วหมินอยู่ไม่รู้วิธีทำอาหารถ้าไม่มีอาหารบนเกาะทั้งคู่จะอดตายอย่างน้อยพวกเขาก็ควรจะเอาบิสกิตไปด้วย เมื่อหมดเวลาทุกคนก็หยุดหยิบอุปกรณ์และมุ่งหน้าขึ้นเรือ เมื่อขึ้นเรือแล้วเจียนอยู่หมินก็พาเจียนอีหลิงไปที่ดาดฟ้าสองพี่น้องเฝ้ามองน้ำและวิว ผู้เข้าร่วมรายการชายคนหนึ่งเดินเข้ามาและพูดว่าเฮ้คราวนี้พวกเรามาทำงานด้วยกันเถอะ ดาราส่วนใหญ่พาสมาชิกในครอบครัวที่ดูเหมือนจะช่วยดูแลพวกเขาได้พวกเขาเป็นประโยชน์ให้กับเหล่าดารา อย่างไรก็ตามเจียนอยู่หมินเป็นคนเดียวที่พาคนที่ดูเหมือนไม่สามารถช่วยเขาได้มากนักมา อันที่จริงแล้วเจียนอีหลิงดูเหมือนว่าเธอจำเป็นต้องได้รับการดูแลเสียมากกว่า ในภาคก่อนหน้านั้นทุกคนเข้าใจแล้วว่าเจียนอยู่หมินเป็นคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้เขาจะดูแลน้องสาวบนเกาะร้างได้อย่างไรดาราคนอื่นๆต่างกังวลว่าทั้งสองจะเป็นอย่างไรบนเกาะร้างแห่งนี้ ทันทีที่ชายคนนั้นเข้าใกล้พวกเขาเจียนอยู่หมินก็เปลี่ยนตำแหน่งร่างของเขาบังอยู่ข้างหน้าเจียนอีหลิง จากนั้นเขาก็ปฏิเสธข้อเสนอของอีกฝ่ายอย่างสุภาพขอบคุณสำหรับความกรุณาแต่อย่างไรก็ตามฉันคงต้องปฏิเสธข้อเสนอแนะของนายฉันสามารถดูแลน้องสาวของตัวเองได้ พฤติกรรมหวงก้างของเจียนอยู่หมินนั้นชัดเจนอย่างไม่น่าเชื่อข้อความพากันเริ่มปรากฏบนหน้าจอ โอ้พระเจ้าจะมีอะไรชัดเจนกว่านี้อีกไหมกว่าวิธีที่นายกำลังยืนอยู่ นายกำลังยืนขวางระหว่างทั้งสองคนอยู่จริงๆวันนี้หมินอยู่แสดงปฏิกิริยามากเกินไปเขาเป็นโรคหลงน้องสาวเหรอ ว้าวเขาปกป้องมากเหลือเกินฉันรู้สึกมีความหวังเล็กๆว่าในอนาคตเขาจะหาแฟนได้ ใช่อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเขาน่ารักฉันต้องการที่จะให้ลูกสาวเขาสักคนฉันรู้สึกเหมือนหมินอยู่จะตกเป็นทาสของลูกสาวเขาในอนาคต ชายผู้ถูกเจียนอยู่หมินปฏิเสธไม่ได้โกรธแต่เขายิ้มและพูดต่อไปว่าอืมถ้านายคิดที่จะหาใครสักคนเป็นพันธมิตรด้วยอย่าลืมให้ความสำคัญกับฉันก่อนนะ พี่ชายกับฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งทั้งคู่เรามีเรี่ยวแรงในการทำงานให้เสร็จ สมาชิกในครอบครัวของชายคนนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องเขาเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สามารถทำงานให้เสร็จด้วยตนเองได้ อือขอบคุณเจียนอยู่หมินตอบกลับแม้ว่าเขาจะพูดตกลงในระดับผิวเผินแต่ในความเป็นจริงเขาไม่มีความตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับอีกฝ่าย แม้ว่าเขาตั้งใจจะทำงานร่วมกับกลุ่มอื่นเขาก็จะไม่ทำงานร่วมกับชายสองคนนี้ ความคิดเห็นต่างพากันเริ่มล้อเจียนอยู่หมินอีกครั้งฉันพนันกับแท่งพริกหนึ่งแพ็คว่าที่เขาตอบตกลงก็เพียงเพราะว่าเขาต้องการให้ดูสุภาพเท่านั้น ฮ่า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 ฉันคิดจริงๆนะว่าคงจะเป็นการดีกว่าถ้าหมินอยู่เห็นด้วยกับคำแนะนำของพวกเขาคงจะดีถ้ามีคนงานสองคนช่วยบนเกาะนี้ในเมื่อน้องสาวของเขาทำงานอะไรไม่ได้ แม้ว่าเจียนอยู่หมินจะมีแฟนๆเป็นจำนวนมากแต่เขาก็มีคนที่เกลียดเขาอยู่ไม่น้อยพวกที่เกลียดเขาก็ออกมาพูดเช่นเดียวกัน รายการเรียลลิตี้นี้มีขึ้นก็เพื่อทดสอบความสามารถของแขกรับเชิญในด้านต่างๆแม้จะรู้เรื่องนี้แล้วเซี่ยหมินอยู่ก็ยังพาเด็กสาวที่อ่อนแอมาด้วยนี่ไม่ใช่เป็นการดูหมิ่นการแสดงเหรอ เขาก็แค่พยายามหาแฟนๆให้มากขึ้นโดยอาศัยใบหน้าของน้องสาวและตัวตนที่เขาดึงออกมา ใช่ถูกต้องเขาแค่พยายามจะอวดอ้างตัวตนปลอมๆเมื่อตอนที่เขาเห็นกล้องเขาพยายามทำท่าทางเอาใจใส่และปกป้องช่างหน้าขยะแขยง โม่ชีวินไม่ปลอมเหมือนเซี่ยหมินอยู่เธอไม่สนใจว่าแม่เธอจะหน้าตาเป็นยังไงอันที่จริงเธอไม่รังเกียจที่จะเผยให้เห็นแม่ต่อหน้ากล้องเธอซื่อสัตย์และจริงใจต่อตนเองยิ่งไปกว่านั้น เธอไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำ ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าช่วยให้เจียนอยู่หมินชนะ หนึ่ง เรือจอดเทียบเกาะร้าง เมื่อทุกคนลงจากเรือพวกเขาได้รับการต้อนรับจากเกาะที่รกร้างและไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ทีมงานได้ตรวจสอบเกาะล่วงหน้าแล้วพวกเขาติดตั้งกล้องจำนวนมากเพื่อจับภาพการเคลื่อนไหวของแขกรับเชิญ นอกจากนี้ยังมีปริศนาบนเกาะให้เหล่าดาราได้สำรวจและค้นพบอีกด้วย เมื่อทุกคนขึ้นเกาะแล้วปัญหาแรกที่พวกเขาต้องแก้ไขก็คือปัญหาปากท้อง ก่อนหน้านี้บางคนเลือกอาหารเมื่อตอนเลือกอุปกรณ์ดังนั้นคนเหล่านั้นจึงไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารมื้อแรกผู้คนเหล่านี้เริ่มหาที่พักพิงสำหรับคืนนี้แทน เจียนอยู่หมินและเจียนอีหลิงไม่มีอาหารในกระเป๋าเป้ดังนั้นสิ่งแรกที่พวกเขาต้องรับมือก็คือมื้ออาหาร เจียนอยู่หมินกังวลเรื่องนี้มากเขาใช้สมองคิดอย่างหนักว่าจะไปหาอาหารให้น้องสาวเขาได้ที่ไหน ต้องมีของที่กินได้ซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งบนเกาะอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเขากลัวว่าจะไม่สามารถหาอาหารได้ทันเวลาเขาไม่ต้องการเสียเวลาเดินไปรอบๆเกาะเพื่อหาอาหารจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอีหลิงอดอาหารตายตอนที่เขากลับมา ขณะที่เจียนอยู่หมินกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เจียนอีหลิงก็เดินไปที่ชายหาด ขณะนี้เป็นช่วงน้ำลงเธอเริ่มมองหาหอยมีดโกนหอยแมงภู่และหอยอื่นๆตอนแรกเจียนอยู่หมินสันนิษฐานว่าเจียนอีหลิงสุ่มขุดขึ้นมา อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นว่าเธอกำลังขุดหอยขึ้นมาตัวแล้วตัวเล่าเขาก็เริ่มตระหนักว่าน้องสาวเขามีพรสวรรค์ในการขุดพวกมัน ดังนั้นเจียนอยู่หมินจึงรีบเดินไปช่วยน้องสาวเขาเขาขุดทุกที่ที่เจียนอีหลิงชี้ไป พี่น้องสองคนเดินไปรอบๆชายหาดและเก็บหอยแมลงภู่ครึ่งกระสอบ จากนั้นทั้งสองก็ออกจากชายหาดพวกเขาร่วมกันขุดสองรูที่มีโพรงเชื่อมกันพวกเขาเริ่มวางฟืนลงในหลุมหนึ่งแล้วจุดไฟ พวกเขาทำหลุมไฟดาโกต้าด้วยวิธีนี้ฟืนสามารถเผาไม่ได้เต็มที่มากขึ้นและในขณะเดียวกันก็ช่วยลดปริมาณควันไฟที่เกิดขึ้น จากนั้นเจียนอีหลิงก็หยิบหม้อทำอาหารเหล็กขนาดเล็กออกจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเธอ เธอปรุงหอยแมงภู่ในน้ำจืดเนื่องจากหอยเป็นอาหารทะเล การปรุงในน้ำสามารถคงรสชาติดั้งเดิมไว้ได้หอยแมงภู่กินได้ไม่ยากถึงแม้ว่าจะไม่มีเครื่องปรุงอื่นๆอะไรนั่นทำไมฉันรู้สึกไม่มั่นใจดูเหมือนกับว่าน้องสาวของหมินอยู่ค่อนข้างมีความสามารถและฉลาด ใช่ฉันมองดูหลุมไฟที่เธอใช้อยู่ดูเหมือนจะเป็นเทคนิคการเอาตัวรอดที่คนในกองทัพใช้ปกติทั่วไปจะขุดเพียงหลุมเดียว แฟนๆเซี่ยหมินอยู่อย่าดีใจมากไปนะมันเป็นแค่หอยแมลงภู่ไม่กี่ตัวไม่จำเป็นต้องสรรเสริญเขามากนักไปดูที่โม่ชือวินสิโม่ชือวินและแม่เธอได้ตั้งเต็นท์สำหรับคืนนี้แล้ว โม่ชือวินคือนิยามของความสามารถและไหวพริบ ครั้งนี้ทางทีมงานไม่ได้เตรียมเต็นท์ไว้สำหรับกลางคืนแขกรับเชิญจึงต้องสร้างเต็นท์ของตนเองด้วยวัสดุที่จำกัด สิ่งนี้ทดสอบความสามารถในการลงมือปฏิบัติของพวกเขา ขณะที่ดาราคนอื่นๆเริ่มสำรวจเกาะร้างโม่ชือวินและแม่ของเธอก็สร้างเต็นท์เสร็จแล้วเต็นท์ของพวกเธอดูแข็งแรงและสวยงาม ดูเหมือนว่าพวกเธอจะไม่ต้องกังวลถึงแม้ว่าจะมีลมแรงหรือฝนตกในตอนกลางคืน โอ้ซือวินของผมน่าทึ่งมากแม่เธอก็ใจดีและอ่อนโยนมากเช่นเดียวกันคู่นี้มีทักษะที่ยอดเยี่ยมมากพวกเธอช่างมีความสามารถมากจริงๆฉันเห็นด้วยฉันก็ต้องการแม่ที่อ่อนโยนเหมือนกันซือวินน่าทึ่งมากสู้ๆครั้งนี้ซือวินก็ต้องได้ที่หนึ่งเช่นเดียวกัน ในทางกลับกันเจียนอีหลิงและเจียนยูหมินก็นั่งทานอาหารกันก่อนที่พวกเขาจะเริ่มสำรวจเข้าไปในส่วนลึกของเกาะร้าง ถ้าพวกเขาต้องการชนะพวกเขาต้องหาปริศนาและหีบสมบัติที่ซ่อนอยู่บนเกาะพวกเขาต้องจัดการเรื่องนี้ก่อนกลุ่มอื่น อย่างไรก็ตามการสำรวจเกาะในตอนนี้อาจหมายความว่าพวกเขาจะไม่สามารถกางเต็นท์ได้ทันเวลามืด เจียนอยู่หมินกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้อีหลิงทำไมเราไม่ตั้งเต็นท์ก่อนล่ะพี่คงไม่เป็นไรถึงจะมีลมเล็กน้อยในตอนกลางคืนอย่างไรก็ตามพี่เป็นห่วงเรื่องน้อง สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้